นี่ได้ชิ้นงานตัวอย่างแล้วนะคะสำหรับฟิล์มที่จะใส่ได้ค่ะจะเป็น หกจุดห้าคูณแปด นะคะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูค่ะ อันนี้เราจะหนีบปิดนะคะ มันจะได้สนิททุกด้านนะคะ แบบนี้นะคะ พอรีดซีลเสร็จก็คือของที่อยู่ข้างในก็จะไม่ร่วงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่พอดีแล้วก็สวมไม่ยากนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ